อี พี สิบหก มีโยมถาม พระอาจารย์เหนื่อยไหม กับการใช้ชีวิต อาจารย์ตอบ ไม่เหนื่อยเลย อาจารย์ไม่ได้ถูกมันใช้ และก็ไม่ได้ใช้มัน จึงไม่มีผู้เหนื่อย และไม่มีเจ้าของอาการ เพียงเห็นมุมมองหลากหน้าที่ หลากมิติ ทำตามหน้าที่ ตามโปรแกรม เหล่าพลังงานดูแลกันเอง จักรวาลดูแล กรรมจัดสรร อาจารย์ไม่ได้เป็นอะไรอะไรเลย ไม่มีสิ่งที่หายไป ไม่มีสิ่งที่ถูกสร้างมา ทุกอย่างเพียงเปลี่ยนรูปเท่านั้น เวลาให้ค่า การกำหนดเวลา มีตัวตน เวลาคือหน่วยจริงในการวัด หากไม่มีเวลาก็ไม่มีตัวตน อาจารย์ไม่ได้อยู่กับอะไรอะไร แม้นปัจจุบัน ปัจจุบันมันอยู่ไม่ได้ แค่คิดว่ามี มันจึงมี ฉันไม่อยากรวยทรัพย์สิน หรืออะไร ฉันจึงไม่มีอะไร ฉันไม่เคยต้องทุกข์ในเบื้องต้น จากการหาทรัพย์ และสะสมทรัพย์ ฉันจึงไม่ทุกข์ในเบื้องกลาง จากการปกป้องดูแล รักษาทรัพย์สมบัติ ดังนั้นจึงไม่มีทุกข์ในบั้นปลาย ในการสูญเสียมันไป เลิกเสพสัญญาถ้วยชาที่ว่างเปล่า ชีวิตโปร่งโล่ง เบาสบาย มีสรรพสิ่งผ่านมาผ่านไป ต่อให้อยู่ไกลแค่ไหน ก็ต้องเจอกัน เชื่อมกัน ถ้าไม่เคยร่วมสัมพันธ์กันมา ก็ไม่เจอกันแน่นอน ที่ที่อาจารย์ไม่เคยคิดว่าจะได้ไป สิบแปด กว่าประเทศ ก็ต้องมีคนมานิมนต์ ดูแลการเดินทางหมด คนบางคนอยู่ไกลมากมาย คนละมุมโลกเลย แต่ก็ต้องมาเจอกัน มาพบกัน รูปนามนี้เป็นเหมือนจานดาวเทียม เชื่อมโยงเอง ไม่มีเหตุบังเอิญ แต่เมื่อมาเจอกัน พบกัน รู้จักกัน แต่เมื่อเจอธรรมแห่งตถาคต ก็หมดหลง ความเป็นคน เป็นสรรพสัตว์กัน รู้จักธรรม รู้จักตถาคต อาจารย์สามารถเป็นแค่สื่อ เป็นคนชี้ และแนะนำว่า ไม่มีทั้งเรือและผู้พาย และไม่มีเดินทางจริงๆ ตื่นจากความฝันนะ ทำได้แค่นี้ และไม่สามารถพาใครไปได้ ต้องรู้และมีปัญญาด้วยตนเอง คนบางคนวิ่งตามหาความฝัน คนบางคนวิ่งหาความสุข คนบางคนวิ่งหาชื่อเสียง ต้องการการยอมรับ แต่ไม่รู้เลยความสุขและความฝัน และชื่อเสียงทั้งหมดนี้ มีต้นเหตุ สาเหตุที่ส่งมาให้เราต้องคิด หรือต้องเป็น ความสุขที่แท้จริง คือ ไม่ทำตามความฝัน ไม่ถูกความคิดใช้งาน ไม่ถูกสังสารวัฏใช้งาน แต่อิสระจากฝัน คนที่มีความสุขที่สุด คือ คนที่ไม่ต้องการแม้นความสุข เมื่อเหนือสุขเหนือทุกข์ได้ ใจมันก็เบา จึงเห็นธรรมเอง บางคนอ้างตัวว่า ฉันเป็นลูกศิษย์ อาจารย์ท่านนี้ หลวงตา หลวงปู่องค์นี้ ถึงเราจะเป็นลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์ ที่เขาลือกันว่า เป็นพระอรหันต์ พระอริยเจ้า เป็นมหาโพธิสัตว์ หรือองค์คุณใดๆ เป็นนู่นนี่นั่น ในที่สุดแล้ว ความดี หรือผลของท่าน ก็เป็นความดี หรือผลของท่าน ไม่ใช่ความดีหรือผลของเรา ฉะนั้น การได้เข้าใกล้อาจารย์เพียงอย่างเดียว ยังไม่เพียงพอ หรือกราบท่าน สวดสรรเสริญท่านเป็นล้านครั้ง ท่านก็ไม่สามารถช่วยท่านได้ ที่จะช่วยให้จิตใจ พ้นจากสมมุติ จากใจเราขึ้นมาได้ มันคือการคลายจากสิ่งยึดถือ มันอยู่ที่เราเองแต่ละคน ท่านก็เป็นแต่ผู้ชี้บอกให้หลุดพ้น แต่ในที่สุดแล้ว ตัวเราเองต้องเป็นผู้พายเรือ ทวนกระแสสังสารวัฏ แม้แต่พระพุทธเจ้า ท่านเพียงชี้ให้ พาใครไปไม่ได้ เพราะสุดท้ายสุด ผู้ชี้ทางทั้งเรือ และผู้พายก็ไม่มี ติดครู ติดเป็นศิษย์ ติดศรัทธา ติดความดี ล้วนเป็นกระแสยึดเหนี่ยว ผูกพัน มิอาจหลุดพ้นได้ หรือต่อให้เกาะชายจีวรของพระพุทธเจ้า อยู่ใกล้เราก็ยังไกลห่าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าแม้ว่าภิกษุจับชายสังฆาฏิตามหลัง ย่างเท้าตามทุกก้าว ภิกษุนั้นก็ยังอยู่ไกลเราโดยแท้ และเราก็อยู่ไกลภิกษุนั้น เพราะภิกษุนั้นไม่เห็นธรรม ผู้ไม่เห็นธรรมย่อมไม่เห็นเรา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าแม้ว่าภิกษุนั้นอยู่ไกลตั้งร้อยโยชน์ ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าอยู่ใกล้เราโดยแท้ และเราก็อยู่ใกล้ภิกษุนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะภิกษุนั้นเห็นธรรม ผู้เห็นธรรมย่อมเห็นเรา ผู้ใดเห็นเราด้วยรูป วอนเราด้วยเสียง ผู้นั้นดำเนินมิจฉาวิถี มิเห็นด้วยตถาคต ใดๆที่วาจาว่าไว้ ล้วนมิใช่ความหมายตัวแท้ ที่กล่าวอ้างได้มิใช่ธรรมะ ที่กล่าวนามได้มิใช่นามจริง รูป เสียง อันสามารถแปลเปลี่ยนใจคนได้ นั่นคือปลายเหตุ ธรรมะซึ่งฟ้าค้ำจุนไว้ ปราศจากเสียง ปราศจากกลิ่น เป็นที่สุดแห่งรูปนามทั้งปวง ไม่มีผู้เห็น หรือผู้ถูกเห็น ไม่มีผู้พูด หรือสิ่งที่ถูกพูด รูปกาย และพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เป็นเพียงปรากฏการณ์ของจิต ผู้ใดเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริง และผู้ที่คิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีอยู่จริง เช่นเดียวกัน หาได้เห็นตถาคตไม่ ผู้ที่เห็นตถาคตได้ จะมีแต่ผู้ที่ล่วงพ้นการดำรงอยู่ ลังกาวตารสูตร พระสูตร พระพุทธองค์จึงทรงตรัสไว้ว่า พระธรรมที่ตถาคตแสดงนั้นมิใช่ธรรมะ แม้ว่าตถาคตจะตรัส แต่ก็มิมีสิ่งใดที่ถูกแสดง ธรรมย่อมแสดงธรรม จบในธรรม ไม่มีผู้แสดง ไม่มีผู้รับธรรม ไม่มีตัวตน ถือธรรม ครองธรรม หมดตัวตน หมดผู้หลงว่าเป็นเจ้าของตัวตน แม้พระพุทธเจ้ายังไม่เคยการันตีใครเลยว่าจบกิจ หรือเป็นอรหันต์ หรือบรรลุ พระพุทธเจ้าบอกว่า ใครบรรลุก็จะหมดความเป็นพระพุทธเจ้าทันที สิ่งเหล่านี้นอกเหนือสมมุติบัญญัติ ไม่มีการมีและไม่มี เมื่อเธอไม่มี โลกนี้โลกหน้า ระหว่างสองโลกก็ไม่มี ไม่มีตัวที่จะบรรลุ หรือผู้บรรลุ เธอคิดอย่างไรเล่าสุภูติ พระอรหันต์มีมนสิการว่าเราได้บรรลุอรหัตผลได้ลือ สุโภติตอบ หามิได้พระเจ้าข้า ไฉนจึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่า มิได้มีสภาวะอิสระใด ที่อาจเรียกว่าอรหันต์ ถ้าอรหันต์คิดว่าท่านได้บรรลุอรหัตผล ก็เท่ากับท่านติดข้องอยู่ในความคิด เนื่องด้วยตัวตน บุคคล สัตวะ และชีวะนั่นเอง ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงรับสั่งเสมอว่า ข้าพระองค์บรรลุแล้ว ซึ่งอรัญญิกสมาธิอันสงบ ว่าข้าพระองค์เป็นพระอรหันต์สิ้นแล้ว ซึ่งกิเลสทั้งปวง เป็นผู้ยอดเยี่ยมในชุมชนสงฆ์แห่งนี้ แต่ข้าพระองค์ผู้เจริญ หากแม้นว่า ข้าพระองค์คิดว่า ข้าพระองค์ได้บรรลุอรหัตผลแล้วไซร้ พระตถาคตย่อมจักไม่ตรัสว่า ข้าพระองค์ยินดี ในอรัญญิกสมาธิธรรม พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแก่สุภูติ ดูก่อนสุภูติ ณ เบื้องอดีตกาลโน้น เมื่อตถาคตยังท่องเที่ยวอยู่ ในสมัยของพระทีปังกรพระพุทธเจ้า ตถาคตได้บรรลุธรรมอันใดลือ สุโภติตอบ หามิได้พระเจ้าข้า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ณ เบื้องอดีตกาลโน้น ครั้งเมื่อพระตถาคตยังท่องเที่ยวอยู่ ในสมัยของพระทีปังกรพุทธเจ้า พระตถาคตมิได้บรรลุธรรมอันใดพระเจ้าข้า